ถ้าย้อนไปตอนจุดเริ่มต้นเป็นศิลปินอิงจริงๆเลย
ค่ะ
อิงเริ่มจากอะไรตรงไหนนะ เริ่มต้นมาเป็นศิลปินอ่ะคือผมน่าจะเห็นจากหนังเอาแบบเริ่มต้นสั้นๆก่อนก็ได้ครับสัก
เรานานเลยนะ สั้นแค่ไหน สองคำ
ประมาณ <laughs> ผมให้
สี่สรุปภายในสี่คำ
4คำในการเป็นที่มาของอิ้งค์ วรันธร
เริ่มต้นการอะไรนะคะ
เกิดแล้วครับ
อันนี้คือคำถาม
เริ่มต้นเป็นศิลปินได้ยังไงจากจุดไหนใช่
อ๋อ เริ่มต้นเป็นศิลปินจาก เดินเข้ามาในค่ายค่ะ
เดินเข้ามาในค่ายเอ้า 5 คำเก่งมาก
ห้าคำ
เอาแบบจริงจังค่ายอะไรตอนนั้นเข้าไปที่ค่ายเพลงเนาะค่ายเพลงหนึ่ง
ใช่ค่ายเพลง
แล้วก็เราก็ร้องเพลงทำเพลง
ก็ต้องมาคุยกับเขาก่อนคุยก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
จุดนั้นเหมือนคือผมเห็นคุณตอนน่าจะเป็นภาพยนตร์ของพี่คงเดช
Snap ใช่ค่ะอันนั้นโอ้โหอันนั้นปี3นะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปย้อนจริงๆอ่ะหนูอ่ะเคยเป็นศิลปินที่
อันนั้นเป็นช่วงเวลา อืม
RS มาก่อนเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของกามิกาเซ่
อืม อืม
อันนั้นก็จะยิ้มทำไมอ่ะ
<laughs> ผมยิ้มให้คุณเฉยๆผมยิ้มเฉยๆพี่
ยิ้มทำไมอ่ะ หนูระแวงนะเรื่องเนี้ยชอบมีเพื่อนแบบว่าชอบแกล้งหนูแบบว่า
อย่าเริ่มจับผิด ไม่มี ไม่มีอะไรแกล้งคุณ
ร้องเพลงแกล้งอะไรอย่างงี้อ๋อโอเคโอเค
ไม่ มีผมร้องเพลงนั้นไม่ได้จริงๆ <laughs> ได้ร้องไม่ได้เดี๋ยวโดนติดลิขสิทธิ์
แปลกๆอ๋อ
ไม่ร้อง
ไม่คือหนูว่าเคยเป็นศิลปินตอนนั้นแล้วก็จริงๆอันนั้นตั้งแต่ม.2
อืม
เลยนะคะใช่แล้วก็หยุดไปเลยแล้วก็กลับมาทำเพลงใหม่อีกครั้งเนี่ยตอนหลังจากเล่น
ครับครับ
Snap อีก
อืมใช่หลังจากเล่น
เพราะว่า
Snap ใช่
ใช่ Snap นี่คือแบบไปเล่นแบบโดยแบบไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรเลยใช่
อินดี้มากอินดี้มากแต่ผมตามชอบหนังพี่คงเดชอยู่แล้วก็เลยได้เห็นคุณในภาพยนตร์
ใช่ใช่ ใช่คือตอนนั้นน่ะไม่รู้จักพี่คงเดชด้วยซ้ำค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่ารู้แหละรู้จักหนังพี่คงเดชแต่ว่าไม่รู้จักตัวพี่คงเดชอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอได้รู้จักแล้วรู้สึกแบบรักมากเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนเท่มาก
อืม อืม อ่ะ อ่า โคตรเท่ เท่มากใช่
แล้วก็ทุกๆวันเนี้ย อุ้ยแบบถ้าถึงคงเดชเล่ายาวมากเพราะว่า
ลองก็ได้ผมชอบผมคิดถึงพี่คงเดชรายการผมไม่เป็นไร
ห นูแบบ
<laughs> คนไม่รู้จักไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อไปดูย้อนดู
เพราะว่า
Snap มา
เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่เดชเจออิงตั้งแต่อายุ21ค่ะ
อืม
ตอนสมัยคือ21
ผมเจอเขาตอน 23
เด็กมาก พี่23หนูเท่าไหร่ หนูกำลังคิดอยู่ในหัวย้อนกลับไป
<laughs> ใช่แต่พี่เจอพี่คงเดชสัมภาษณ์แกสมัยตอนทำแมกกาซีน
ใช่แล้วพอหนูเจอแกครั้งแรกอะหนูแบบเฮ้ยพี่คนนี้น่านับถือมากในเรื่องทุกๆเรื่องแบบในเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องความคิดอะไรต่างๆมันเหมือนแบบเปิดมุมมองต่างๆให้หนูมากตั้งแต่แบบหนูไปเล่นเรื่อง
อืม อืม เปิดโลก
Snap เนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นอะหนูก็รู้สึกว่าพี่เดชอะเป็นคนที่เขาจะแบบชอบพูดกับหนูว่าอย่าให้ความสดใสนี้มันหายไปนะแกแบบเก็บความสดใสนี้เอาไว้อะไรเงี้ยเลยก็จะพูดมาว่าแบบโอ๊ยมันอยู่กับหนูตลอดชีวิตอยู่แล้วความสดใสเนี้ยคือแบบหนูไม่ทำมันหายหรอกอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาพูดกับหนูว่าแบบ
ครับ อ๋อ เออ นี่ เออ
เดี๋ยวแกจะโดนโลกโบยตีไปเรื่อยๆจนแกรู้เองว่าความสดใสมันจะไม่อยู่กับแก พูดอย่างงี้ก็หนูเลยแล้วหนูก็บอกว่าอุ้ยหนูไม่เชื่อพี่หรอกหนูก็ยังแบบลันลาอยู่ในกองไม่สนใจเขา
จนกระทั่ง
จนกระทั่งมาถ่าย MV เหงาเหงา
<laughs> เออเออเออ
ค่ะเอา MV เหงาเหงาเขา
เออ
ก็พี่เดชก็เจอตอนนั้นเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคความสดใสก็ยังอยู่นะอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็เพิ่งผ่านมาแบบ2
ยังอยู่ เออ
ปีอะไรอย่างงี้จากหลังจากถ่าย
เออ
Snap ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก
อืม
แล้วพอมาเจออีกปีนึง
เริ่มมาละ
แววตาแกเริ่มเปลี่ยนนะ บอก
<laughs> เริ่มโดนโบยตีมันก็ต้องเจอบ้างเจอความทัฟในชีวิตอืม
หนูก็บอกว่า ใช่หนูอาจจะโดนโบยตีอยู่นะพี่เดชอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบอ่ะก็ผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีการนัดคุยกับแกกินข้าวบ้างแบบพอบ้านใกล้ๆกันก็จะนัดกินข้าวอะไรใด
เออ อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ก็จะนั่งปรับทุกข์กันอะไรเงี้ยพี่เดชก็จะเริ่มรู้แล้วว่าโอ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยแบบความ dark ในชีวิตมันต้องแบบนี้อะไรเงี้ยไอ้อิงมันเจอแล้วเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบเขาสะใจ
<laughs> เออเออ เออ เออ <laughs> เอ้ายังไงวะเนี่ย
เขาสะใจที่แบบเอ้ย มันต้องเจอแบบนี้บ้างไม่ใช่มึงสดใสไปทั้งวัน
จะได้มีภูมิคุ้มกันจะได้มีภูมิคุ้มกัน
ใช่หนูก็แบบเล่าเรื่องความเหนื่อยความเครียดใดๆที่แบบเจอหรืออะไรเงี้ยก็เล่าให้แกฟังแกก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรแบบแกก็ให้กำลังใจใดๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเนี่ยค่ะล่าสุดหนูเจอ
อืมอืม
ที่งานของ Netflix เพราะหนูไปเล่น Netflix เรื่องหนึ่งแล้วก็ได้บังเอิญเจอกันในงานอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหนู กำลังจะอายุ30
ครับ
เพราะว่าแบบจะวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะก็นั่งคุยกับแกแบบคุยเฮฮาวันนั้นหนูก็แบบคือช่วงเนี้ยหนูโอเคแล้วแล้วแบบเป็นคนแบบบ้าๆบอๆปกติอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วก็พอสุดท้ายแล้วพอวันเกิดอ่ะพี่เดชอ่ะพิมพ์มาหาหนูว่า
อืม อืม อืม
Happy Birthday นะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า แกบอกว่าแกอายุ30แล้วแต่แกยังบ้าๆบอๆอยู่เลยเราเห็นแกบ้าๆบอๆแล้วเรารู้สึกมีความหวังเลยล่ะอะไรเงี้ย
โอ้โหนี่เขาหมายถึงคุณติ๊งต้องนะ
ใช่ <laughs> คือแบบว่าแกยังเป็นคน
<laughs> ยังบ้าๆบอๆอยู่เลยเออ
เขาบอกแกยังเป็นคนที่แบบที่ยังประคองความแบบสดใสนี้ไว้ได้อะแกเก่งมากๆอะไรเงี้ยแล้วแบบพูดแล้วร้องไห้อะคือแบบ
<clears throat> สดใส อืม อืม เออเออ
รู้สึกแบบว่าเขาเป็นคนที่เห็นเราตั้งแต่วันนั้นจริงๆแล้วแบบพอมันถึงวันเนี้ยมันผ่านมา9ปีพี่อยู่เข้าใจป่ะแล้วแบบ
เออเข้าใจ
อุ้ยแต่ชูเลข7
เออ
แต่9ปี
ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยว editor ตัดต่อนิ้วเพิ่มให้ด้วย AI
มันผ่านมา 9 ปีแต่ว่าเขาแบบว่า
9 ปีที่คุณ อืม
เหมือนเห็นเราทุกๆการเติบโตจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบถึงแม้ว่าไม่ได้ร่วมงานกันตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เจอกันตอนเล่นแอร์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบ
อืม อืม อืม
นั่งคุยกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราได้เห็นพี่ผู้ใหญ่คนนึงที่เรานับถือจริงๆแล้วแบบ
แล้วก็มองการเติบโตของคุณอย่างเป็นกำลังใจและความสดใสก็ยังคีบไว้9 ปีแล้วปรบมือให้ความสดใสของอิ้งค์
ใช่ ใช่ ใช่
วรันธรหน่อย
Katanyu Tonight.